ค่ะใบงานนี้นะคะเป็นใบงานเสริมทักษะแบบฝึกภาษาไทยนะคะ อันนี้ให้เด็กๆนะคะ
ดู
ฝึก
ดูภาพ
ดูภาพแล้วก็วงกลมล้อมรอบพยัญชนะ
พยัญชนะพยัญชนะ นะคะตัวนี้
นะคะภาพแรกเลยที่เด็กเห็นก็คือภาพถุงอ่าถุงสะกดด้วยตัวพยัญชนะอะไรเด็กก็มาดู ถุงสะกดด้วยพยัญชนะ
อ๋อถูกให้ครูทำตัวอย่างให้ดูหนึ่ง
ถอถุง ใช่ค่ะเดี๋ยวก็จะกะถ้าสะกดด้วยถอถุง
ตัวอย่างนะคะ
เด็กๆก็วงกลมล้อมรอบถอถุง เอ๊ะถอถุงเป็นแบบไหนนะ เดี๋ยวคุณครูอ้อจะทำให้ดูนะคะ
อ่าเดี๋ยวนะคะ
นี่ ถอถุงเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วเด็กก็ดูภาพต่อไป ภาพต่อไปเป็นภาพงู ก็เป็นงอ
งองูค่ะ
งู อ่าแล้วดูภาพต่อไป
อันนี้เป็นภาพคอควายใช่ไหมคะอันนี้คือคอระฆัง
เด็กๆทำเองเลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือภาพดอเด็กนี่ก็คือกอไก่เด็กก็เลือกวงกลมไปนะคะ
กอเด็ก กอไก่เด็กก็วงกลมใช่ค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อจริงและนามสกุลด้วย
คุณด้วยนะคะ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูใบงานต่อไปจ้า ใบงานนี้นะคะ ให้เด็กโยงเส้นค่ะ โยงเส้นภาพคู่กับพยัญชนะนะคะ ตัวนี้ง่ายมากเลย อ่ะภาพแรกเลยคุณครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างภาพแรกนะคะ เป็นภาพท
ทหาร
หาร
นี่ก็ต้อง
ทหารก็ต้องโยงมานี่เอ๊ะพยัญชนะอะไรนะ
ต้องมันดูก่อนใช่ไหมคะ อ่าเดี๋ยวนะคุณครูอ่าเดี๋ยวนะคุณ
ทหารก็ต้องเป็นทอ
พอท
ทหารนี่อุ้ยง่ายมาก
หารนี่ทำมากนะคะวันนี้
ภาพต่อมาเป็นภาพม้าก็ต้องเป็นพยัญชนะมอม้านะคะออ่างคอควายและขอขาโอ
มา นะคะเด็กๆทำได้อยู่แล้วคุณครูนะคะคุณครูเชิญ
้ ใช่ค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อจริงและนามสกุลด้วย เสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งลงไลน์มาให้คุณครูนะคะ
วันวันนี้
อ่าสำหรับวันนี้ คุณเตยและคุณครูอ้อก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ